เราไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนดี ต้องหาการ์ดก่อนไหม รูปไหนอะเยอะไปหมดการ์ด ชอบการ์ดใบนี้อ่ะ ก็จะของมามี นี่ด้วยกันสามใบ เลือกเลือกเลือก นี่ เก๋เวอร์ คือเมื่อเช้าเรารีบมากเราก็เลยซื้อมาสองอันเราไม่รู้ว่า อันนี้มันจะใหญ่ไปไหม มันก็ได้อยู่นะแต่อันนี้ ก็เล็กไปนะ น่ารักอะ แล้วก็มี เทียน มันไม่มีสีเหลืองอะ สีอะไรจะเข้าอะ จะเหมาะกับหนูไหมอะ สีนี้ สองอันไปเลย <laughs> ก็สองอันไปเลยสิคะ เออ มันเหมือนจะมาปัทุสลายลูกตัวเองเลยอะทุกคน อ่านะ คอนเทนต์คอนใจ อุ้ยนี่ มันมีขอให้วันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่มีความสุขที่สุดของหนูเลยนะคะเหลินจินี่ แล้วก็อยู่เป็นความน่ารักของซิจินี่แบบนี้ตลอดตลอดไป นะคะคนเก่ง 사랑하는 축하합니다 นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาแกะพัสดุกันอีกแล้วคลิปนี้ถ้าเสียงรบกวนมันเยอะเนี่ยเราขออภัยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ ใช้ไมค์ไม่ได้เสียบไมค์กับตัวกล้องเราเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะสำหรับพัสดุนี้เพราะว่า เราดองมาประมาณ ห้าหกวันได้แล้วอ่ะมันได้ตั้งแต่วันจันทร์จนวันนี้วันเสาร์อะทุกคนเราก็ยังไม่ได้แกะ และของสิ่งนี้ก็คือ ก็คือ ก็คือขนมค่ะ เราเล่น เราเล่นนะ ก็คือ collectbook นั่นเองนะคะ อีกแล้ว ก็คือ collectbook ที่ pre ไป ตั้งแต่เดือนมกราจนตอนนี้เดือนเมษาเรียบร้อยแล้วเพิ่งได้ อุ้ยน่ารักมาก แต่ว่า แต่ว่าน้องขาด นี่เป็น โฟกัสสิ โฟกัสสิ เฮ้ย ไม่โฟกัสอะ เป็น Every Moment of Young นะคะ ของแบรนด์ ไม่ใช่ของมาสนี้ น่าจะนะ ที่จริง collectbook นะมันเป็น collectbook ของโดยอง นี่ไง นี่น่ารักมาก แต่เราไม่ได้ไม่ได้เก็บการ์ดโดยองนะคะ ก็เลยอู้ น่ารักมากเลยอะ แต่เราก็ main โดยองนะทุกคน งงไหมพูดอะไรของฉัน ก็คือเราไม่ได้เก็บการ์ดโดยองแต่เรา main โดยองแล้วทีเนี้ย แอคแอคที่เรา follow ในทวิตอะเขาเปิด pre collectbook อันนี้พอดี แล้วราคามันก็แบบ ถูกมากอะถูกแบบปกติ collectbook เกาหลีนี่น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่อันเนี้ย เสียงรถ อันนี้ประมาณสามร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะ ก็ร้านป้าเอนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้น ad ไว้ให้ แต่ว่าไม่น่าจะมีพร้อมส่งแล้วพร้อมส่งน่าจะหมดแล้วด้วย น่ารักมากเกินคาดมันน่ารักแบบน่ารักสุดๆแล้วนี่ก็เป็น สติ๊กเกอร์ ไม่รู้ว่าเป็นของที่ร้านแถมหรือว่ามาสแถมนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นน้อง collectbook ของเรา มาดูกัน ชาชัน โอ้ยเป็นคลื่น เยอะมากๆ แต่น้องอันกระจิ๋วหนึ่งอะถ้าเทียบกับคนเนี้ย ก็คือน้องน้องก็น้อยไปเลยอะ น้องเล็กมาก ลองเอาตัวยองมาใส่ดิ คนอะไรจะน่ารักขนาดนี้ฮะ ฮะฮะ ก็คือโดยองกับเจยอนเป็นคนที่ตกเราเข้าด้อมนะคะ แล้วก็แต่ไปไปมาๆคือ unit หลักดันเป็น น้องดีมน่ารักไหมใส่ตรงนี้มันไม่ได้อะ มันใส่ตรงนี้ไม่ได้ทำยังไงดี อุ้ยน่ารักมาก ไหนลอง โอ้ น่ารักมาก เย้ยน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราลองมาทำการทดลองกันดีกว่านะคะว่า น้องจะหายเป็นคลื่นจริงไหมถ้าแบบใส่ครบทุกหน้าแล้วเอาไป ทับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันตอน แต่มันก็เริ่มเรียบขึ้นแล้วนะ เอาจริงๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ที่เขาบอกว่าถ้าใส่การ์ดครบทุกหน้า แล้วเอาอะไรแข็งๆมาทับเนี่ย น้องจะหายเป็นคลื่นได้จริงหรือเปล่า เหมือนไม่ได้รีวิว collectbook อะเหมือนมาทำการทดลอง แต่จริงๆถ้าใส่ไปสักแป๊บนึงอะ ก็เริ่มดีขึ้นมานะ เห็นไหมก็ไม่ได้เป็นคลื่นอะไรขนาดนั้นนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปอัปเดตนะคะว่าใช่แฟ้มมันจะหายไหม
Much, much, much later.